สถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ยังมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ทางจังหวัดมีมาตรการปิดสถานที่เสี่ยงหลายพื้นที่ ซึ่งก็ส่งผลต่อกลุ่มแรงงานไม่น้อยค่ะ กลุ่ม Shan Youth Power จึงได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคนที่เป็นกลุ่มแรงงานนะคะ ติดตามจาก Gen C Reporter ค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 ในจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีอัตราจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แรงงานข้ามชาติก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ มูลนิธิเกื้อฝันเด็กได้ประสานกับกลุ่ม Shan Youth Power และปิม เพื่อที่จะนำของไปบริจาคให้กลุ่มแรงงานข้ามชาติที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19
มูลนิธิเพื่อฟันเด็กเปิ้นก็ ไล่ติดต่อมาตั้งที่สื่อแห่งหนุ่มค่ะเนาะสื่อแห่งหนุ่มก็เป็นกลุ่มอันที่ลงในพื้นที่กำซื้อนี่ค่ะเนาะในที่เขากู้ก็อยู่ยาวอย่างเนาะ แล้วก็เห็นอันในของในก็ไล่ส่งมาที่ตั้งสื่อแห่งหนุ่มเสอะไรลงก็แจก จ่ายไปนั่นขนาดเนาะอันนี้ก็การมือลงก็แจกจ่ายในก็ที่โฮมกันตั้งที่ปิ้มกันเนาะ เหมือนหนังเข้าข่าวกันเนาะก็เป็น คลัสเตอร์ใหม่กันเนาะที่ กาดเมืองใหม่ขนาดเนาะก่อนที่อันมีคนติดจับโควิดขนาดเนาะก็เฮ็ดให้กาดเมืองใหม่เลยปิดกว่าในก็ทำมีแห่งการขนาดเนาะแห่งการเสื่อนเหตุการณ์ที่นั้นไรยึดการ เส บางเสื้อก็อยู่กลุ่มเสี่ยงเสไรกักตัวอย่างนี้ก็มีกันเนาะก็ในก็เลยรับผลกระทบในช่วงใน ก็กว่าอันนี้ได้ก็เข้าคาก็ไรกับปันที่ตัวกำซื้อในขณะเนาะก็บ่วางซื้อในเขาอยู่กลุ่มเสี่ยงในกักตัวในเขาคาก็เอากับวางบันจอมที่หอในที่ห้องในเขาก็ให้เขามาเอาห้างกล้วยในกันเนาะ
อ๋อเมื่อเหลียวแต่ อันได้เหตุการณ์ค่ะอยู่เฮือนค่ะอยู่เฮือนเหตุใต้กินโหก็เหลียวได้ค่ะ คนเฮือนก็มีเป็นสีก็เหตุการณ์ก็เหลียวได้ค่ะที่เปิ้นมาจะเหลือให้ในโจมหนาๆค่ะยาวอัน มีน้ำใจดีก็โจมมาโจมค่ะยาว
ข้าวของที่เอาไปแจกจ่ายก็จะมีข้าวสาร น้ำมัน นม ยาสามัญประจำบ้าน แอลกอฮอล์ และผ้าอนามัยสำหรับสตรี สำหรับการช่วยเหลือต่อจากนี้ ทางมูลนิธิจะจัดหาของอุปโภคบริโภคราคาถูกให้กับกลุ่มแรงงานเพื่อนบ้าน เพื่อลดราคาใช้จ่ายแรงงาน และยังสามารถมีทุนที่จะหมุนเวียนกลับมาซื้อของให้กับกลุ่มแรงงานพื้นที่อื่นๆได้
ก็มีแผนไว้โครงการเหมือนเจิงเดเหมือนเจิงว่ากะซื้อ ข้าวสารอาหารแห้งในราคาดีเป็นตลาดเดี๋ยวก็เอามาขายขึ้นในระดับกับตลาดที่ไหนเป็นโครงการที่นั่นนะมีได้มีไว้เดี๋ยวเงินนั้นขึ้นมาหมุนขึ้นไหนก็ ก็ขายขึ้นให้ป้อขึ้นในหลายๆตีในค่ะตอนแรก
อย่างไรก็ตาม แม้ขณะนี้การระบาดของโควิด-19 จะยังไม่สงบลง คนในพื้นที่พยายามช่วยเหลือกัน ทั้งเรื่องอาหารการกินที่จำเป็น รวมถึงข่าวสารข้อมูลที่กระจายส่งต่อ โดยเฉพาะการเข้ารับวัคซีนที่แรงงานสามารถวอล์กอินได้ เพื่อช่วยในการควบคุมการระบาดอีกทาง